พี่ฝนฝนค่ะ เพื่อนทักหนูค่ะ หน้าหนูเนี่ยดูคล้ำเหมือนโดนของเลยค่ะ แถมสิวอุดตันก็ขึ้นเยอะมากๆ ตอนนี้หนูขาดความมั่นใจ หนูควรทำยังไงดีคะ เรามาหาสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวกันก่อนนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดสิวมีอะไรบ้าง พี่ฝนฝนจะบอกให้ฟังค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวเนี่ย เรานอนดึก นอนน้อย เครียด กินแต่อาหารแปรรูป พวกเนี่ยก็ทำให้หน้าเป็นสิวได้นะคะ แล้วเวลาที่มือเราเลอะๆเนี่ย เราชอบไปจับหน้าไปเกาไม่ได้เลยนะคะ สกปรกมากเลยค่ะ เราออกไปข้างนอกเนี่ย ไหนจะฝุ่น PM 2.5 ละอองเกสรพวกเนี้ย ถ้าใครแพ้ก็ทำให้หน้าเป็นสิวอุดตัน ทำให้เกิดสิวได้เหมือนกันนะจ๊ะ พี่ฝนคะแล้วหนูจะทำยังไงไม่ให้หน้าเป็นสิวล่ะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็อาจจะต้องลดพวกนม ช็อกโกแลต ของมันของหวานพวกนี้ก่อนนะคะ อันเนี้ยเป็นตัวกระตุ้นที่เกิดสิวเลยนะ ก่อนที่พี่ฝนจะนอนนะคะ พี่ฝนเนี่ยจะทำความสะอาดหน้าให้สะอาดเกลี้ยงเกลาที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องเช็ดเครื่องสำอางออกก่อน พี่ฝนจะใช้เป็น Bifesta Micellar Water Acne Care คือใครที่ไม่แต่งหน้าแต่ถ้าเราทากันแดดเราก็ควรที่จะทำความสะอาดหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีด้วยนะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีกลิ่นด้วยจ้า คนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะคะ แล้วก็เช็ดหน้าเบาๆไว้แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะสะอาดขนาดไหนนะคะ โอ้โห ดูสิ สลายเครื่องสำอางได้อย่างอ่อนโยนเลยนะจ๊ะ ถูหน้าเบาๆก็พอนะคะ เราอย่าไปถูหน้าแรงนะคะ ถ้าเราถูหน้าแรงหน้าเราจะเกิดริ้วรอยได้นะคะ นี่สามพลังไมเซล่าขจัดเครื่องสำอางได้อย่างล้ำลึกมากๆ เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดปากได้หมดนะจ๊ะ ไม่แสบผิวด้วย คนผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้ เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าเราจะใช้สำลีไปทั้งหมดกี่แผ่นนะคะ ตัวนี้สะอาดล้ำลึกเลยนะคะ สิ่งสกปรกที่อุดตันในรูขุมขนเนี่ย พวก PM 2.5 ละอองเกสรดอกไม้เนี่ย พวกนี้เป็นสาเหตุของสิวเนี่ยออกได้ดีเลยนะคะ นี่พี่ฝนเนี่ยทารองพื้นด้วยนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทารองพื้นใช่ป่ะ เราทาแต่กันแดดอะคิดว่า2รอบก็น่าจะหมดแล้วแหละ ตัวนี้นะเขามีสารบำรุงคงผิวให้ชุ่มชื่นด้วยนาโนไฮยาและพูโรแรนะจ๊ะ เคลือบผิวรักษาผิวให้ชุ่มชื้นนะจ๊ะ ไม่แสบหน้านะเนี่ย เช็ดแล้วหน้าไม่แห้งนะ หน้าคงความชุ่มชื้นอะแต่ไม่ต้องห่วงนะเขาผ่านการทดสอบการอุดตันแล้วนะคะ หน้าเนี่ยเช็ดเสร็จนะยังฉ่ำๆอยู่เลยอะไม่แห้งตึงด้วยนะ เช็ดได้ทั้งตาทั้งปากเลยเห็นปะเพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะล้างหน้านะ เราก็ควรที่จะเช็ดทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ เช็ดให้สะอาดก่อนแล้วค่อยไปล้างหน้านะจ๊ะ เช็ดหน้าเสร็จอย่าเพิ่งรีบไปนอนนะคะ มาล้างหน้ากันก่อนค่ะ คนที่เป็นสิวเนี่ยควรจะใช้เป็น Wash Acne Care นะ ส่วนตัวพี่ฝนเนี่ยใช้เป็น Bifesta Wash Acne Care ตัวนี้เลยนะ พี่ฝนฝนเนี่ยจะใช้ตัวทำโฟมนะคะ อันนี้ก็หาซื้อได้ที่ไดโซะเลยนะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ เราก็ผสมน้ำเอาก็ได้นะ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เราก็บีบไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ปั๊มไปเลยค่ะ นี่พอเราปั๊มได้เป็นโฟมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถูหน้าเลยนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวบอบบางเป็นสิวนะจ๊ะ นี่ดูสิเป็นโฟมแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็จะมาป้ายหน้าค่ะ แล้วก็ถูหน้าเบาๆนะคะ โอ้โห ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้หมดจดเลยนะจ๊ะ นี่ขจัดสิ่งสกปรกแม้กระทั่ง PM 2.5 ก็ได้อะโอ้ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยนะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยอะหน้าฉ่ำไม่แห้งตึงนะจ๊ะมีกลิ่นหอมลาเวนเดอร์ด้วย ปราศจากน้ำหอมและสารสังเคราะห์นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่มีสารกันเสียพาราเบนด้วย โอ้โห ดูสิ เดี๋ยวพี่ฝนไปล้างหน้าก่อนนะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะ ไม่ควรใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้านะคะ นี่เอากระดาษเช็ดชู่นี่เช็ดหน้าเอานะจ๊ะ ใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดหน้า ก็จะลดการเกิดสิว โอ้ยหน้าไม่แห้งตึงอ่ะ หน้ายังนุ่มอยู่เลยอ่ะคนที่เป็นสิวเนี่ยไม่ควรใช้โฟมล้างหน้าที่หน้าแห้งตึงนะคะ
เวลาที่พี่ฝนออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ พี่ฝนเนี่ยก็จะพก Micellar Sheet Acne Care แบบนี้มาด้วยนะ อันนี้เขามีฝาปิดอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแห้งเลยนะ นี่ดูดูดูชุ่มมากอะ1แผ่นใหญ่โลชั่นชุ่มฉ่ำเลยนะเนี่ยขจัดเครื่องสำอางสิ่งสกปรกหมดนะจ๊ะ ฝุ่นเฟินทั้งหลายออกมาหมดเกลี้ยงเลยเห็นปะดู และนี่ก็เป็นเคล็ดลับทำความสะอาดหน้าของพี่ฝนนะ เวลาที่เราออกมาข้างนอกเราก็จะใช้แผ่นแบบเนี้ยเช็ดหน้านะจ๊ะ ไม่ว่าจะกี่ปีนะพี่ฝนก็ยังใช้ Bifesta เหมือนเดิมเลยค่ะ ยอมรับเลยค่ะว่าเป็น safe zone ของคนผิวแพ้ง่าย ลดสิวผิวแพ้ง่าย ลดการระคายเคือง ใครที่มีปัญหาสิวผิวแพ้ง่าย ก็ลองใช้ Bifesta ดูนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดูนะคะ